มันก็ควายน้อยอยู่มันก็
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องหยุดมาห่างหายกันหลายมื้อพี่น้องเราขออภัยด้วยครับฟ้าฝนบ่เป็นใจครับมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ครึ้มอยู่ครับแต่ว่าสมเปิดเปิดเนี่ยก็เลยได้ออกบ้านแล้วพี่น้อง ก็บ่มาหากินไกลดอกครับเอาอ้อมแอมนี่แหละครับ มื้อนี้มาหากินทั้งอำเภอบ้านแท่นพี่น้องมาพ่อ ควายเพิ่นครับนี่ควายเพิ่นบ่ได้ปล่อยดอกพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็เน้นขังไว้เนาะ ควายตาเราเราว่าเราอยากขายเพิ่นนะพี่น้องโตบักงามๆเลย ก่อนอื่นกับพาพ่อแม่พี่น้องไปรู้จักกับเจ้าของเราก่อน
เอา
เอาตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตาแนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักนะครับ
โอ้ยซื้อ พ่อแหล่
พอแหล่อันนี้บ้านยังตา
บ้านโนนคูณ
บ้านโนนคูนตำบล
ตำบลบ้านแท่น
ตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นเนาะ
อำเภอบ้านแท่น ครับ
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิ
ที่อยากขายอันแม่สาวซ้ำน้อยแม่นี่วัติตามื้อเนี่ย
เอาก็ ว่าอยากปล่อยออกยุ่นละ
อืมเพิ่นเป็น
โอ้
ขวยเพิ่นอายุได้จากปีแล้วตาตัวนี้
ได้ปี กว่าปีสองเดือนนี่ละ
ปีสองเดือน ตอนว่างหันวัดความสูงได้ร้อยได้ร้อยยี่สิบกว่าเนาะตาเนาะ
ครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่แหละพี่น้อง
โยดเออ
ขวยเมียสาวซ้ำน้อยเลยครับหน้าตาจิ้มลิ้มดีดีครับนี่
ถอย มัน ควายมันก็บ่ได้จับตะเจียน้ำมันมีแต่ปล่อย มันก็เลยอยาก
เมื่อนี้เพิ่นได้เป็นนางเอกเพิ่นก็สิเป็นตื้นๆเนี่ยจากน้อยได้พี่น้องกว่า
ดิ้นแน่ เออ
เพิ่นเป็นเพิ่นตื้นเสียผู้มาไทยพี่น้องนุ่งเสียเลี้ยงไหมครับนี่
เบิ่งอยู่ซื่อๆดูลูก
สีบ่ถือกันกับควาย เบิ่ง ควายเราก็เป็นงามงามครับเป็นลูกเต้าเราได้ตาควายตัวเนี่ย
เออ เอ้า แม่ก็ แม่จำปาพ่อก็พ่อเพชรอนันต์
เพชรอนันต์ พ่อเพชรอนันต์ครับนี่ปีกว่าได้เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ขออ่องดีดีพี่น้องครับ
ปีสองเดือน
ตาแต้มบ่ตาบ่แต้มดิ
บัวเต็ม เต็มน้อยๆแต่แม่
แต้มน้อยๆเนาะบ่ชัดปานใด
เต็มบ่ชัด
นี่พี่น้องอย่าเบิ่งคักๆอืม
แต่ว่าแจ่มแจ่มมี
ตาแต้มน้อยๆ
อืม
ตาแต้มแจ่มจ้ำ ขออ่องครับพี่น้อง
อ่า
ขอจากอ่องสองอ่อง ขอสองอ่องถุงน่องกับขาวๆเนี่ยอยู่พี่น้องนี่เบิ่งเออเพิ่นเริ่มชิ้นแล้วเด้พี่น้องวันนี้ <laughs> เริ่มเป็นนางเอกเริ่มชิ้นแล้วครับนี่
เขา
สีมุนให้พี่น้องเบิ้งแต่อีตัวนั้นมันให้ให้พี่น้องตัวแมนกว่า
เขาก็เปิดดีอยู่
คนน่ะเบิ้งครับกว่าควายเราในคอกนี่
เอาพี่ลูก
แต่ว่าอันที่จริงเราก็อยากขายลายตัวอยู่ละมันบ่ตา
อ๋อก็อยากขายหลายตัวอยู่นั่นละ
ผู้ใดมากก็ค่อยมาหาเบิ้งเอา แต่ว่ามื้อนี้ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ้งตัวนี่ครับแม่สาวซ้ำน้อยนี่
อืม
โอ้หางก็เป็นปุ่มดีดี บ่แม่นหางทกหางดอกมันบ่ตา
บ่ บ่มีดอกบ่มีหยัง
นี่ขาก็บ่ทกพี่น้องเนี่ยอู้ยอ้วนท้วนเนื้อหนังเพิ่นไหมครับเบิ้งเอา ไว้สาวซ้ำน้อยครับนี่
อืม
ท่านผู้ชมผู้ใดสนใจอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์หรือว่าจะเลี้ยงไป
หน้าเขาก็ เขาก็เปิดดอกดีอยู่ดอกนะ
นี่ครับเบิ้งเอาว่า ว่าน่ะเพิ่นเริ่มชิ้นแล้วเด้ครับบัดนี้ <laughs>
อ่า
ว่าหันเราแค่ยังยังแม่พี่น้อง
เออ อยากเข้า กล้อง
วันนี้เริ่มชินแล้วครับเห็นบ่พุ่นนะ เอามาหมุนเบื้องครั้งนี้อีกกันครับบัดนี้ ควายสาวเด้อพี่น้องปีกว่าๆครับนี่ นี่ครับเบิ้งโอ้แข้งขาแม่
ควายสิบ ควายสิบสี่เดือนสิบห้าเดือนนี่ละ
ครับสิบสี่สิบห้าเดือนเนาะ นี่ครับเบิ้งเอาเบิ้งทั้งไทย งามๆครับสำหรับควายแม่สาวอายุประมาณนี้ตาตัวนี้สิห้องไว้จากบ้านเนี่ยตาห้องทำใด
เอา ใจ
แปดสิบนี่
ใจก็ว่า แปดสิบนี่ละ
แปดสิบนี่คือแปดหมื่นเตี๋ย
แมน
แปดหมื่นบาทต่อรองกันได้เนาะ
แมน
ผู้ใดสนใจกันนำมาครับ คันมักแท้ๆกันอยากให้เราส่งแล้วก็ ค่อยว่ากันเนาะตาเนาะแม่นบ่
ครับ
เอาตาเบอร์โทรอย่างตา
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่หนึ่งสามหนึ่ง
สี่หนึ่งสามหนึ่ง ฮะ
สี่หนึ่งสามหนึ่งละเจ็ดเจ็ดศูนย์
เอาว่าไม่ดูอะไรไหม
ศูนย์แปดเก้า
เอาอีก
สี่หนึ่งสามหนึ่ง
สี่หนึ่งสามหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกันได้เนาะตาเนาะ
ครับ
ถือใจเลยครับเอารถมาใส่เอารถหรือว่าตามีรถรับส่งให้เพิ่นพร้อมบ่
ว่าบ่มีแล้วครับ
ถือใจกับว่าหาเบิ่งเอาครับเนี่ยอยู่บ้านโนนคุ้นนี่แหละพี่น้อง
เพราะว่า มันมันก็อยู่ตรงนั้นเนาะ ผู้คนเลี้ยงควายซื่อๆโอ้
บ้านโนนคุ้นทั้งบ้านแท่นนี่แหละพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละค่อยรอติดตามในคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ